สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเราสองคน
ใน
หายหายไปนาน
ใช่จำชื่อรายการ กันได้ไหมครับ
Robot Trader
Robot Trader ฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับที่หายไปก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราคงไม่ได้ทำรายการนี้รายการเดียวใช่ไหม
อ่า
มันก็มีรายการส่งเสริมเรียกว่าส่งเสริมนักลงทุน หรือว่าให้ความรู้นักลงทุนอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็รอติดตามดีๆ ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่นะครับเพื่อนักลงทุนโดยเฉพาะเลย
อืม ครับ
นะครับเป็นโครงการที่เรียกว่าให้ความรู้นะครับหรือว่าเต็มรูปแบบไปเลยดีกว่านะครับ ระยะเวลาก็ต่อเนื่องหน่อย สมมติว่าลูกค้าเข้ามาในโครงการไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเรามีสัมมนาแล้วก็แค่สัมมนา
อืม
สัมมนาเสร็จแล้วจบก็จบเลย
ก็เหมือนกับที่ทั่วๆไปเขาจัดก็คือสัมมนาเรื่องหุ้น
นะครับ ของเรานี่จะไม่ธรรมดาแล้ว เราจะเน้นไปทางให้ความรู้แล้วนะครับ หลังจากที่เคยมีโครงการมาโครงการหนึ่ง Learn to Rich นะครับ ก็ได้รับการตอบรับว่าเออน่าสนใจก็ต่อเนื่องเหมือนกันยังไม่จบนะครับ Learn to Rich ตอนนี้เราจะมีโครงการที่คล้ายๆกับเป็นรุ่นสองของ Learn to Rich นั่นแหละ นะครับเดี๋ยววางแผนสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะประมาณสักเดือนมิถุนายนกรกฎาคมน่าจะได้เห็นผลนะครับก็เดี๋ยวก็คงตามกันต่อเนื่องนะครับในรายการ UTRADE Channel นี่แหละเราจะแจ้งในรายการนี้อย่าง ต่อเนื่องนะครับ ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่อะไรยังไง มีเงื่อนไขการเข้าโครงการอย่างไร นะครับ แล้วก็จะให้ความรู้ด้านไหนบ้างนะครับ ก็รอติดตามข่าวแล้วกันนะครับ เรื่องของ โครงการต่างๆที่เราทำกันนะครับ
อืม
ก็ไม่ใช่เราทั้ง ยู โอ บี นั่นแหละนะครับ
อ่า
ก็ทีนี้มาดู จำได้บอท Robot Trader นี่ ครั้งสุดท้าย
ครั้ง ครั้งสุดท้ายนี่เดือนที่แล้ว
<laughs> ต้นเดือน
ต้นเดือนที่แล้วครับก่อนก่อนสงกรานต์นะก่อนจะสงกรานต์นะครับ
อืม ก่อนสงกรานต์แล้วเราก็สงกรานต์ก็เราหายไปเลยสงกรานต์ไปเล่นน้ำกัน
ใช่ครับแล้วก็พักไปครับ
โร robot ก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์ช็อตไปแล้วมั้ง
ซ่อมอยู่นานเลย
<laughs> อ่ะมาดูกันสักหน่อยว่าเป็นไง
อ่ะ ครับผมก็เมื่อครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเมื่อต้นต้นเดือนต้นเดือนเมษายนนะครับ robot ถือไว้ในพอร์ตนะครับก่อนที่เราจากกันไปเนี่ยถือตัวไว้สองตัวนะครับ ฮาน่ากับ บี แอล เอ นะครับ ฮาน่านี่จากกราฟนะครับจะเห็นว่าหลังจากที่ถือไปแล้วเนี่ยวันถัดไปเนี่ยคือขึ้นยาวเลยแล้วก็กระชากตัวเส้นค่าเฉลี่ย
เป็นผมเป็นผมผมขายไปแล้วเป็นผมผมขายไปแล้วไอ้ที่แรงๆเนี่ย <laughs> อืม
นะครับ ตามขึ้นไป ขึ้นแรงๆนะครับก็ขึ้นไปเสร็จปั๊บ ก็ลงมาครับประมาณสัปดาห์หนึ่งหลังหลังจากที่เจอกันในรายการนะครับก็น่าจะช่วงกลับมาหลังสงกรานต์นะฮะก็คือตัดเส้นค่าเฉลี่ยลงมา
ปรับตัว อืม อืมก็ต้องขายออกไปเหมือนกันตามสูตร
ก็ขายตรงที่จุดตัดเส้นค่าเฉลี่ยนะฮะก็เท่าทุนไปตัวนี้
เท่าทุน
ครับส่วนตัว บี แอล เอ นะครับตั้งแต่วันที่เราเลือกนะครับก็ไม่ขึ้นเลยครับ
ไม่ ลงอย่างเดียว
ลงอย่างเดียวจนลงมาจนตัดจุดคัดนะครับ
คัด อืม
ก็จุด cut เราอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สรุปแล้วสองตัวในพอร์ตก็หลังจากวันนั้นมาก็ไม่เหลือหมดไปนานแล้ว
หมดไปหมดแล้วนะครับหมดไปนานแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็มี ยอดรวมตอนนี้นะครับในพอร์ตก็กำไรอยู่ ห้าแสนแปดหมื่น นะครับคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ถ้าเทียบกับเส้นผลตอบแทนสิบห้าวันครับตอนนี้จะเห็นว่าเริ่มหลุดเส้นสีเทาแล้วสองสัปดาห์นี้ไม่ได้ทำงาน
ผลตอบ ผลตอบแทนสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่สิบห้าวัน
อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
<laughs> อ๋อเส้นสีเทานั่นคือเส้นเฉียงเฉียงเฉียงใช่ไหม
เฉียงเฉียงครับเพราะงี้ถ้าเกิดว่าโตสม่ำเสมอเราค่อยๆขึ้น
อ๋อโอเค
อันนี้เราโตขึ้นแซงแล้วก็กลับมาหาอีกที
อืมเดี๋ยวมาวัดกันใหม่
อ่าตอนนี้พอร์ตว่างเลยครับเราก็มาจัดกันใหม่ครับ
อ๋อ ก็เริ่มหลังจากสงกรานต์เริ่มพฤษภาคม
อ่าครับผม
อ่า นี่คือพฤษภาคมก็
พฤษภาก็ robot กลับมาทำงานเต็มที่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้
จริงๆจริงๆเขามีนักวิเคราะห์บอกว่า sell in May นะ <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะเป็นสถิติเขาเรียกสถิติ May May จะส่วนใหญ่จะขายผมก็เคยฟังพี่ตีบอกไม่ใช่เหรอว่าซื้อมกราขายเดือนสี่เดือนห้า
<laughs> ตาม stat เขาว่างั้นครับ
แต่แต่เขาว่างั้นไม่อยาก robot ไม่รู้ robot เขาคงมีตัวของเขาแหละเขาสแกนได้ก็สแกนมาอ่ะได้ตัวไหนบ้างล่ะ
นะครับ อ่ะลองดูครับ
เนี่ย
robot ก็เลยบอกว่า sell in May เลือกมาสองตัวแล้วกันครับ
อืมอ๋อกลัวเหมือนกันเนี่ย จริงๆต้องมีห้าตัวนะเต็มเต็มพอร์ตใช่ไหม
<laughs> เต็มพอร์ตมีได้ห้าแต่ตอนนี้คือเราไม่ได้ถือเลยนะครับของสัปดาห์นี้เราสแกนได้มาสองตัวนะครับคือตัว
อืม อืม
BANPU กับ
ไม่
เอ เจ พี
แล้วไม่ใช่ตัวละล้านเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมตอนนี้ตัวเท่าไหร่
เมื่อก่อนตอนนั้นเรามีการปรับพอร์ตขึ้นไปตอนที่มีหกล้านเนี่ย
อืมอืม
เนื่องจากห้าตัวมันจะเป็นตัวละล้านสองตอนนี้เราเหลือห้าล้านกว่าก็คือเป็นตัวละล้าน
อืม ตัวละล้านเหมือนเดิม
นอกจากนี้เนี่ยก็จะดูเรื่องของ Money Management คือบางตัวที่มีความผันผวนมากระยะ stop ลึกเนี่ย
อืม
เราก็จะมีการจัด ขนาดของเงินลงทุนอีกนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะมีโชว์ให้ดูนะครับ
อืม โอเค
ลองมาดูครับตัวแรกนะครับ BANPU
ถ่านหินนะครับถ่านหินใหญ่ถ่านหินใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อ๋อทับฐานหินนะครับ
นะครับก็หายเงียบไปนานนั้นเรื่องของถ่านหินเนี่ย โอเคอะ uptrend อยู่นี่นี่ถ้าเอาแค่เส้น moving อย่างเดียวก็คือใช้ได้แล้วนะ อย่าให้หลุดเส้น moving แล้วกันนั่นนะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูจุด stop loss แล้วกันถือว่าใช้ได้ครับถ่านหินตัวนี้
ครับผม อีกตัวหนึ่งครับ
A
เอเจ
A
พี
เอ เจ พี นี่เขาทำอะไรเนี่ย
Asia Joint Panorama
พาโนรามาอ๋อน่าจะเป็นดิจิตอลทีวี <laughs> พาโนรามาน่าจะใช่น่าจะใช่ คือส่วนใหญ่เขารับเรียกว่าถ้าบางคน นักลงทุนคงจะทราบแหละแต่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าหลายๆท่านไม่ทราบ เอ เจ พี เนี่ยคือเขาเป็นบริษัทที่ผลิตเป็นสื่อ นะครับก็เป็นผลิตสื่อรายการทีวีโทรทัศน์ให้กับช่องทีวีดาวเทียม
อืม
เขาไม่ได้อยู่ในทีวีใหญ่ๆแต่อนาคตข้างหน้าก็อาจจะอยู่ในทีวีหลักๆก็ได้คือสมมติว่าผมอยากจะทำรายการอย่างเงี้ยรายการ Robot Trader เนี่ยถ้า
อ่า
ยู บี ไม่ทำเอง ยู บี บอกเฮ้ย เอ เจ พี ช่วย ทำให้ผมหน่อยแต่ผมจะมีพิธีกรสองคน
อ๋อ
เขาก็จะมีห้องส่งให้มีกล้องให้มีไมค์ให้มีอะไรให้ประมาณนี้เขาจะรับจ้างแบบนี้โดยส่วนใหญ่นะครับแล้วบางทีเขามีรายการบางรายการผลิตเองก็ส่งไปทำเหมือนกันอะไรเงี้ย ครับเรียกว่าเป็นลักษณะของการผลิตสื่อแล้วก็รับจ้าง ก็ กระแส ดิจิตอลเป็นไงล่ะ
ดีไหมครับ
ก็ก็เราดูอนาคตมันจะเหลือสักเท่าไหร่เท่านั้นเองนะแต่ไม่แน่ตัวนี้เขาเขาไม่ต้องไม่ต้องอะไรนี่เขาไม่ต้องไป
อ๋อ
คือถ้าทีวีดิจิตอลยังมีอยู่ AJP เขาก็ยังมีหรือว่ารายการต่างๆรายการที่ คุณจะไปเสนอช่องสามก็ได้อะสมมติ เราก็ทำรายการสักรายการหนึ่งแต่เราให้คนนี้เป็นคนผลิตใช่ไหมแล้วเราก็ไปขายเวลาเอาไปซื้อเวลาเขา
อ๋อ เขาก็ไม่ต้องไปยึดติดกับช่องไหน
อ่าเขาไม่ยึดติดกับใครอยู่แล้วต่อตราบใดก็ตามถ้าในประเทศไทยยังมีทีวีอยู่อ่ะ
ก็น่าจะยังมีฮะ
ก็น่าจะมีเขาอยู่คือเราไม่มีเงินลงทุนห้องส่งไม่มีเงินลงทุนเรื่องอุปกรณ์การอัดเสียงบันทึกเสียงเขามีไง เขาเรียกว่ามือปืนรับจ้างนั่นแหละโอเคก็ถือว่าธุรกิจนี้ก็น่าสนใจนะผมชอบธุรกิจเนี้ยตั้งนานละ อืม
ครับแล้วแล้วกราฟเป็นไงบ้างครับชอบไหมฮะ
อ่ะ ชอบตั้งแต่วันพฤอะไรนะก่อนที่หยุด
วันที่สามสิบ
วันพฤหัสอ่าสามสิบสามสิบ
สามสิบเดือนที่แล้ว
สามสิบก็บาทตาเซียนไปแล้ววันนี้มา volume ดีกว่าเมื่อวันศุกร์อีกวันพฤหัสที่สามสิบอีกถือว่าใช้ได้เลย
อ๋อ
อย่างนี้แหละโครงสร้างจริงผมไม่ได้มอง downtrend นะเพราะผมไม่เอา downtrend เนี่ย ผมมองว่าเป็น head and shoulder bottom เนี่ยถ้าอ่านเป็นจะเห็นว่า head and shoulder bottom อยู่ตรงไหน ซึ่งมันก็เป็นลักษณะของจุดกลับตัวแล้วยิ่งผ่านแนวต้าน
ครับ
downtrend นี่ก็คือยืนยันว่าแนวโน้มขาลงจบแหละ
อืม
แต่แล้วต่อไปก็เรื่องของขาขึ้นอาจจะมีปรับตัวบ้างบางวันวันนี้วันนี้ไม่แน่อาจจะเป็นการปรับตัวเล็กๆหรืออ่อนตัวลงมาก็คือจังหวะซื้อ
เพราะว่าเมื่อวานนี่หลังจากบาดตาไปนี่ขึ้นมาแรงนะครับขึ้นมาแรงเหมือนกัน
<laughs> อืมอาจจะมีปรับตัวนิดนึงนะ
ครับผม เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ก็คือในพอร์ตก็จะมีสองตัวนะครับ ก็คือ BANPU กับ AJP นะครับก็สัดส่วนสัดส่วนในการลงทุนจะเห็นว่าตัว
บ้าน
AJP เนี่ยขึ้นขึ้นไปแรงนะครับแล้วก็จุด stop ตามตามตารางที่เห็นในภาพเนี่ยจะอยู่ลึกลึกกว่านั้นตัวนี้สัดส่วนของเงินลงทุนก็จะน้อยกว่า
อืม อืมอืม อืมอ๋อ
เพื่อให้ขนาดของความเสี่ยงของแต่ละครั้งเนี่ยเท่าๆกันใกล้เคียงกัน
ห้าแสน BANPU ใส่ล้าน
ครับ
โอเค ก็เหลือเงินสดไว้สี่ล้าน
ครับผม
หน่อยๆนะถือเงินสดไว้ก่อนช่วงนี้
ค่ะ
อ่าก็ส่งท้ายอีกแล้ว
ส่งท้ายครับ
<coughs> ผมผมเกือบลืมไปเลยว่ามีส่งท้ายด้วย
<laughs> นานจริงๆก็ไม่ได้เจอกัน
<laughs> นานนานเออ
ครับผมคราวนี้เป็นของเจสซี่ลิเวอร์มอร์นะครับคนนี้ก็เป็นนักเก็งกำไรชื่อดังอยู่แล้วรู้จักกันดีอยู่แล้วเขาบอกว่า
อืม
นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องลงทุนตลอดเวลา มีหลายโอกาสที่เราควรถือเงินสด
อืม อืม อืมถึงว่า
นะก็คือให้ให้เฝ้ารอโอกาส
ถึงว่าถือไปเยอะเลย robot <coughs> เมื่อวานผมก็เกิดในรายการของทีวีช่องหนึ่งตอนเย็นนะครับทีวีดาวเทียมเหมือนกันผมก็บอกว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นต้องเล่นหุ้นทุกวันหรือไม่จำเป็นต้องเล่นหุ้นทุกเดือนหรือไม่จำเป็นต้องเล่นหุ้นแบบ
ถือถือเยอะเลยครับสัปดาห์นี้
ถือยาวๆหรือว่าจำเป็นต้องถือแต่หุ้นอย่างเดียวเมื่อวานผมก็บอกนักลงทุนไปบอกว่าควรจะต้องมีบางอย่างเหมือนนักมวยครับมีจังหวะชกก็ชก
อืม
มีจังหวะถอยก็ถอยแม้ว่าเราจะเป็นนักมวยบู๊ก็ตาม
อือฮึ
นะนักมวยบู๊ก็ตามไม่ใช่ว่าแหมจะเดินหน้าให้ก็ต่อยหน้าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงทั้งที่ตัวเองไม่เจ็บมันก็เจ็บนะ
ฮะ
บางทีมันมีเจ็บแต่แต่ไม่ถึงกับล้มถูกไหมแล้วเราไปเจ็บตัวทำไม
บางทีเต้นเต้นเต้นก็ชนะเอกฉันท์ได้เหมือนกัน <laughs> โอเค
<laughs> โอเคฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันต่อนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
UOBKayHian, your trusted financial partner.